ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะได้ยินเรื่องราวของคู่รักเลิกลากันบ่อยมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะคบหาดูใจกันมานาน สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังใน episode นี้นะคะ น่าจะเหมาะกับคุณผู้หญิงซะมากกว่า หรือถ้าคุณผู้ชายจะฟังด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ ใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยถึงสัญญาณอะไรบ้าง ที่ถ้าหากผู้ชายเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมอีกต่อไป หรือเขากำลังจะตีตัวออกจากความสัมพันธ์ เขาจะมีพฤติกรรมแบบไหนที่ชอบแสดงออกมา ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ของต่างประเทศเนี่ย มักจะได้พบเจอกับสัญญาณและพฤติกรรมเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ตามมาค่ะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์นะคะ ได้สังเกตและรวบรวม แปด สัญญาณต่อไปนี้ที่มีผลต่อความสัมพันธ์ และบอกว่าผู้ชายเริ่มรู้สึกไม่เหมือนเดิมกับคุณแล้ว ที่สำคัญคือเขาก็มักจะแสดงออกมาโดยไม่รู้ตัวอีกด้วยค่ะ แต่การที่เราจะเข้าใจความรู้สึกของผู้ชายได้อย่างถ่องแท้อาจเป็นเรื่องที่ยากและซับซ้อนเกินไปค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นเรื่องของความรักแต่บ่อยครั้งนะคะ เมื่อความรักของผู้ชายจืดจางลง เขาก็มักจะแสดงสัญญาณบางอย่างออกมาค่ะ สัญญาณที่หนึ่งก็คือ ไม่มีอารมณ์ร่วม เมื่อความรักของผู้ชายเริ่มจืดจางลง สัญญาณแรกๆ มักจะเป็นการไม่แสดงอารมณ์ใดๆค่ะ ไม่แสดงอาการโต้ตอบหรือว่าเฉยชาเมินเฉย เราทุกคนนะคะ ต่างก็มีช่วงขึ้นๆลงๆในความสัมพันธ์แต่เมื่อผู้ชายเริ่มห่างเหินและไม่มีการแสดงอารมณ์ ไม่มีการแสดงสีหน้าท่าทางใดๆตอบโต้กลับมา มักจะเป็นสัญญาณชัดเจนว่าความรู้สึกของเขาได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ เขานะคะอาจดูสนใจคุณน้อยลง ตื่นเต้นกับกิจกรรมร่วมกันน้อยลง หรือแม้กระทั่งเห็นอกเห็นใจความรู้สึกของคุณน้อยลง การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเกิดขึ้นอย่างช้าๆและค่อยๆเกิดขึ้นค่ะ ขอให้จำไว้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการตำหนิหรือว่าโทษคนอื่น แต่เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจสัญญาณ และตอบสนองต่อสัญญาณเหล่านั้นอย่างเหมาะสมค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์นะคะ ได้พบเห็นสัญญาณเหล่านี้ครั้งแล้วครั้งเล่า และแม้ว่ามันจะยอมรับได้ค่อนข้างยาก แต่การรู้จักสัญญาณเหล่านี้ค่ะเป็นก้าวแรกในการแก้ไขปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ สัญญาณที่สอง สื่อสารน้อยลง พูดคุยกันน้อยลง การพูดคุยสื่อสารเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ทุกประเภทค่ะ แต่เมื่อคุณผู้ชายไม่ได้รู้สึกถึงความรักอีกต่อไป คุณอาจสังเกตเห็นว่าความถี่ในการพูดคุยกันนั้นลดลง เขาอาจหยุดแบ่งปันความคิดเรื่องราวประสบการณ์ประจำวันของเขาหรืออาจหลีกเลี่ยงการสนทนาไปโดยสิ้นเชิงค่ะ เหมือนกับว่าเขากำลังปิดประตูสู่โลกส่วนตัวของเขาอย่างช้าๆ มีบทกวีหนึ่งในตำนานเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อใครสักคนแสดงให้คุณเห็นว่าเขาเป็นใคร จงเชื่อเขาตั้งแต่ครั้งแรก หากผู้ชายของคุณนะคะ สื่อสารน้อยลง ถึงเวลาที่จะสังเกตและเชื่อในสิ่งที่เขาแสดงให้คุณเห็นได้แล้วค่ะ สัญญาณที่สาม ไม่ยอมให้ถูกเนื้อต้องตัว ไม่ใช่แต่เพียงผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ที่ไม่ยอมให้จับ ผู้ชายก็เป็นเช่นกันค่ะ การที่เราใกล้ชิดกันเป็นการแสดงถึงความรักที่มีให้กัน แต่เมื่อความรู้สึกของฝ่ายชายเริ่มลดน้อยลง เขาก็อาจหลีกเลี่ยงหรือไม่ตอบสนองเหมือนเมื่อก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเซ็กเท่านั้นนะคะ แต่รวมไปถึงการจับมือ การโอบกอด การหอมแก้มกัน หากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นน้อยลง อาจเป็นสัญญาณว่าความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมค่ะ สัญญาณที่สี่ เอาอกเอาใจผิดปกติ สัญญาณนี้อาจฟังดูขัดแย้งกันสักเล็กน้อยนะคะ แต่เมื่อความรักของฝ่ายชายเริ่มจางลง เขาอาจจะกลายเป็นคนใจดีและเอาอกเอาใจคุณมากขึ้น คุณผู้ฟังอาจสงสัยว่าทำไมเป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะคะ คำตอบก็คือบ่อยครั้งค่ะ เป็นเพราะเขาเนี่ยกำลังต่อสู้กับความรู้สึกผิด เขารู้ว่าความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปแล้ว และเขาไม่อยากทำร้ายคุณดังนั้นเขาจึงพยายามชดเชยความรู้สึกนั้น ด้วยการเป็นคนดีหรือว่าช่วยเหลือคุณมากเกินไปจนดูผิดสังเกตนั่นเองค่ะ จากประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ได้อธิบายว่า คู่รักนับไม่ถ้วนค่ะ จะสังเกตเห็นว่าพฤติกรรมที่สับสนนี้สามารถทำให้คู่รักอยู่ในภาวะที่อารมณ์ไม่แน่นอนเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจ เพราะในแง่หนึ่งเขาดูเอาใจใส่มากขึ้น แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีบางอย่างผิดปกติค่ะ นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยต้องมีความเข้าใจพฤติกรรมของฝ่ายชาย เพราะมีอะไรสำคัญสำคัญมากมายต่อความสัมพันธ์ค่ะ สัญญาณที่ห้า หงุดหงิดง่าย เมื่อฝ่ายชายไม่ได้รู้สึกถึงความรักแบบเดิมอีกต่อไปแม้แต่เรื่องเล็กน้อยที่สุดก็อาจเริ่มทำให้เขาหงุดหงิดได้ง่ายขึ้นค่ะ คุณอาจสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มหงุดหงิดกับสิ่งที่เขาเองเคยชอบ หรือนิสัยเล็กๆน้อยๆ นิสัยแปลกๆของคุณที่เขาเคยชอบ อาจกลายเป็นชนวนที่มาของความหงุดหงิดสำหรับเขาเกิดขึ้นมาทันทีได้เลยค่ะ สิ่งนี้สามารถสร้างความเจ็บปวดให้คุณได้อย่างทันที แต่คุณต้องจำไว้ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณหรือพฤติกรรมของคุณแต่มันอยู่ที่ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปของเขาต่างหากค่ะ สัญญาณที่หก เขามีความพยายามน้อยลง พูดตรงๆก็คือการรักษาความสัมพันธ์ต้องใช้ความพยายาม ความอดทนต่อกัน แต่เมื่อความรู้สึกของฝ่ายชายเริ่มลดลง ความเต็มใจของเขาที่จะทุ่มเทความพยายามนั้นก็ลดลงตามไปด้วยค่ะ คุณอาจสังเกตเห็นว่าความพยายามของเขาในการวางแผนเซอร์ไพรส์วันสำคัญของคุณแทบจะไม่มีเลย หรือแม้แต่ทำสิ่งง่ายๆ เช่นโทรหาคุณเพื่อถามไถ่ก็อาจจะลดน้อยลง การไม่พยายามทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นเกิดขึ้นค่ะ อาจเป็นสัญญาณที่เจ็บปวดและค่อนข้างชัดเจน ที่บ่งบอกว่าความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไป อย่าลืมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคุณค่าของคุณ มันเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ของเขา การรับรู้สัญญาณเหล่านี้ว่ามันคืออะไร จะช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น และนำคุณไปสู่หนทางที่มีความสุขมากยิ่งกว่าค่ะ สัญญาณที่เจ็ด มีโลกส่วนตัวสูงขึ้น เมื่อฝ่ายชายนะคะ เริ่มมีความรู้สึกความรักที่เริ่มจืดจางลง บุคลิกภาพของเขาอาจเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างมาก บางทีเขาอาจกลายเป็นคนเก็บตัวมากขึ้น หรือบางทีเขาไม่มีอารมณ์ขันเลย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ค่ะ อาจทำให้คุณตกใจและสับสน ทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่รู้จักคนคนนั้น คนที่เคยตกหลุมรักมาก่อน สัญญาณสุดท้ายสัญญาณที่แปดค่ะ ไม่วางแผนอนาคต หากความรักของฝ่ายชายเริ่มหมดลง เขาอาจหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องในอนาคต แผนสำหรับวันหยุด การสนทนาเกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิต หรือแม้แต่การสนทนาแบบสบายๆเกี่ยวกับวันหยุดสุดสัปดาห์ อาจกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจที่จะพูดขึ้นมาค่ะ นี่อาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไป เขากำลังถอนตัวไม่ใช่แค่จากปัจจุบันเท่านั้น แต่กำลังจะถอนตัวออกจากอนาคตที่คุณจินตนาการไว้ร่วมกันอีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นที่ไปกันไม่ได้นะคะ มันก็เจ็บปวด คุณอาจรู้สึกว่าคุณกำลังสูญเสีย ไม่เพียงแค่คู่รักของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความฝันที่มีร่วมกันของคุณอีกด้วยค่ะ การที่คุณจะผ่านพ้นความสับสนของอารมณ์ เมื่อความรักของฝ่ายชายเริ่มจืดจางลงนั้นเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายค่ะ แต่การที่คุณรู้จักและเข้าใจสัญญาณเหล่านี้ มันเป็นก้าวแรก สู่การทำความเข้าใจและเยียวยาความรู้สึกของตัวคุณเอง มันไม่ใช่เรื่องของการตำหนิหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอนะคะ แต่เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจสภาวะทางอารมณ์ของฝ่ายชาย และการตัดสินใจที่ดีที่สุดเพื่อความเป็นอยู่ทางอารมณ์ของตัวคุณด้วยค่ะ และนี่ก็เป็น แปด สัญญาณที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ได้รวบรวมและนำมาฝากให้กับสาวๆที่รู้สึกว่าขออภัยค่ะที่รู้สึกว่าฝ่ายชายเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปและถ้าแฟนของคุณมีสัญญาณเหล่านี้ก็ลองเปิดใจพูดคุยกันเพื่อหาทางออกที่ดีซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายค่ะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับเนื้อหาใน episode นี้สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายไอเดียพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณมากๆค่ะ